สุดๆเลย
มหาศาล
นะเข้มงวดสุดๆกับกำลังสอนนักเรียนเลยนะครับ
ไม่มีคือ
นะฮะก็ ตอนนี้ผมเปิดไลฟ์มาเนี่ยเพื่อให้นักเรียนได้เห็นว่าเวลาเราทำไลฟ์สด
นะครับอย่าประมาท
นะครับที่ได้เห็นตรงนั้นนะครับนะตอนนี้ก็
เราเห็นปรากฏ
สามารถไปดูแลไปโพสต์ในในระบบได้นะครับตรงนี้
เข้ามาในเมืองไทยเรียนภาษาไทยจริงจังพูดไทยชัดเป๊ะ
อืม ได้ยินไหมฮะได้ยินนะโค้ชกำลังสอนอยู่ฮะตอนนี้
แล้วก็
วันนี้เราสอนในระบบปิดสิบห้าท่านนะครับนะ
TikTok
ก็มีหลากหลายอาชีพมากนะครับตัวนี้คือเส้นทางสายใหม่ทุกคนจะต้องเข้ามาเรียน TikTok แล้วนะครับก็ขอบคุณนะฮะที่ทุกท่านเข้ามานะฮะวันนี้นะฮะ ก็วันนี้มีเรื่องราวเยอะมากเลยนะครับในในบ้านเรานะครับหลายคนเมื่อวานนี้ก็คงจะลง ลง อะไรนะทางรัฐทางรัฐ <laughs> ใครใครลงทางรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะฮะใครลงทางรัฐเรียบร้อยแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ หลายคนที่ยัง